สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ จากสี่ตอนที่แล้วผมได้เล่าเรื่องการเกิดขึ้นของพายุไต้ฝุ่นเก ที่อำเภอปะทิวท่าแซะและอำเภอเมืองชุมพร บางส่วน จบไปแล้ว คราวนี้ขอเล่าแบบเรื่องสั้นแนวขำขันสำหรับบุคคลบางจำพวก ที่มีผลพลอยได้จากการเกิดขึ้นของวาตภัยไต้ฝุ่นเก ซึ่งเป็นเรื่องจริง แต่ผมจะเล่าแบบใช้มุมมองจากความรู้สึกภายในของคนคนนั้น ดังนั้นคำว่าผมในเรื่องนี้ไม่ใช่ผมนายไพบูลย์ พันธ์เมืองนะครับ แต่เป็นตัวละครในเรื่อง และผมขอตั้งชื่อเรื่องตอนนี้ว่า ขอบใจไอ้เก ใครจะโกรธเกลียดไอ้เกก็โกรธเกลียดไปเถอะ แต่ผมรักมันชอบมันตั้งแต่มันลากลับไปได้สามวัน แม้การเข้ามาของไอ้เกจะสร้างความเสียหายย่อยยับให้กับหลายๆคนแต่กับผม มันนำโชคมาให้ ปกติผมเมียกับเมียและลูกอีกห้าคน ลูกเลี้ยงนะครับ อาศัยกันอยู่อย่างแออัดในบ้าน ที่ไม่น่าจะเรียกว่าบ้านแต่ควรจะเรียกว่าเพิงหรือซุ้มอะไรทำนองนี้มากกว่า แต่ใครจะเรียกว่าอย่างไรสำหรับผมมันไม่สำคัญนักหรอก เพราะอย่างน้อยบ้านของผมก็มีเลขที่ที่ผมสามารถใช้สิทธิ์ รับแจกสังกะสีมุงหลังคาหรือเต็นท์ที่ทางราชการแจกมาได้ ก็เพิงเอ้ยบ้านผมมันก็พังไม่เหลือเหมือนกันนี่ครับ ประวัติบ้านผมผมจะเล่าย่อๆคือสมัยเมื่อสิบปีก่อนที่พ่อแม่ ของแม่เหลนวงเล็บเมียผมนะครับยังอยู่ และผมกำลังหนุ่มตรงนี้เคยเป็นบ้านไม้เก่าแก่ที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยปู่ย่า แต่พอมาถึงสมัยผมมันก็ผุพังไปหมด ตามกาลเวลา ตอนผมได้อยู่กินกับแม่เหลนผมหาไม้มาหกเสา ตอกตะปูยึดเข้าพอเป็นโครงหลังคา ใช้สังกะสีเก่าๆที่พอหยิบหามาได้มาแปะแปะ เข้า เก้าแผ่นยี่สิบแผ่นมันก็พอจะช่วยให้ครอบครัวเราหกเจ็ดคนมุดเข้าไปนอนหลบแดดหลบฝนได้แล้วเราก็เรียกมันว่าบ้าน ตอนที่ไอ้เกมาผมกับเมียยังเมาไม่สาง ก็จะให้สางยังไงล่ะครับ ในเมื่อวันก่อนเกิดเหตุวาตภัยไอ้เก แถมอุทกภัยน้ำท่วม ผมเพิ่งเบิกเงินค่าแรงจากครูวิรัตมาสี่ร้อยบาท เฮ้อนึกนึกแล้วสงสารครูวิรัต ที่สร้างสวนยางมาสี่ร้อยไร่ ได้ยินว่ากู้ธนาคารมาเกือบล้าน สร้างบ้านหลังสวยอีกสี่แสน คุยว่าจะปลดหนี้ให้หมดภายในห้าปี เพราะยางพาราแกเริ่มกรีดได้ ก่อนวันไอ้เกมาสี่ห้าวัน เห็นแกเข้าไปในเมืองชุมพรซื้อถังสำหรับใส่น้ำยางมาหลายใบ ซื้อถ้วยรับน้ำยางมาหนึ่งคันรถ และเครื่องรีดทำน้ำยางแผ่นอีกสองเครื่อง หมดเงินไปหลายหมื่นอีกสองสามวันจะให้คนงานลงมือกรีดเปิดหน้ายาง ก่อนจะเปิดยังมาจ้างผมกับแม่เหลนไปถากถางโคนยางเพื่อ คนกรีดยางจะได้เดินเหินสะดวกผมไปถากโคนยางได้สี่วัน ไอ้เกก็มา ตอนมันมาใหม่ๆทำเอาผมกับเมียและลูกๆแย่ไปเหมือนกัน ตอนนั้นผมเพิ่งตื่นนอน ไปนั่งปลดทุกข์อยู่ใต้เชิงไผ่ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาแรง แต่ครู่เดียวหลังคาเพิงสังกะสีของผมก็ปลิวว่อน ไอ้จอนลูกชายออกไปวิ่งไล่ตามเก็บ แต่กลับถูกไอ้เกมันพัดกระเด็นไปคนละทิศกับสังกะสี อีจำปีลูกสาวคนโตอายุสิบหกเพิ่งออกจากโรงเรียนในชั้นป สาม กำลังมีคนทาบทามจะสู่ขอ จะเอาไปเป็นลูกสะใภ้ เอาสินสอดมากินเหล้าได้หลายเดือน แต่แม่เหลนไม่ให้ เพราะไอ้นั่นเป็นแค่คนงานโรงพด วงเล็บโรงปั่นใยมะพร้าวนะครับ แม่เหลนบอกว่าลูกเพิ่งโตเป็นสาวได้คนเดียวอยากจะให้มันได้กับคนดีๆเช่นครูประถมหรือตำรวจทหาร ผมกับแม่เหลนจะได้พลอยสบาย แต่คนดีๆที่แม่เหลนว่าก็ยังไม่มาติดต่อทาบทามสักคน สงสัยจะรังเกียจว่าผมกับแม่เหลนมันจน ของพันนี้เอาแน่ได้เสียที่ไหนล่ะครับรวยอยู่ดีๆกลับจนก็ได้ จนอยู่ดีๆกลับถูกหวยรวยก็มีสมไป เคยได้ยินครูประถมที่มาฝึกสอนปีกลาย บอกฝากมาว่า หน้าตาอีจำปีมันก็พอใช้ได้หรอกแต่ความรู้มันไม่มี พูดคุยกันแต่ละทีว่ากันไปคนละเรื่อง ขืนสู่ขอไปไม่เป็นเมียคงไม่ต้องพูดอะไรกัน เขาไม่กล้า แม่เหลนก็เลยผิดหวังด้วยมา ผิดกับผมผมไม่เลือกหรอกสำหรับคนที่จะก้าวเข้ามาเป็นเขย ดูแต่ผมกับแม่เหลนเป็นตัวอย่าง แม่เหลนน่ะเป็นคนปะทิวส่วนผมมาจากอีสาน ใครๆเรียกผมว่าลาว แต่แม่เหลนก็ไม่รังเกียจ ผมเองก็เช่นกันทั้งๆที่รู้ว่าแม่เหลนนะเป็นแม่ไม้ลูกติดถึงสี่คนแต่ผมกับแม่เหลนก็ยังลงเอยกันได้ ถ้าไอ้เกมันไม่มาผมกะอยู่แล้วเชียวว่าจะยกอีจำปีให้ปูด ที่อยู่สวนครูวิรัต ถึงมันจะเป็นคนต่างถิ่นมีพระขัดหลังมาเล่มเดียวมันก็ถูกคอกับผม ผมกับแม่เหลนไปถากโคนยางอยู่สี่วัน ไอ้ปูดมาเลี้ยงเหล้าผมทุกเย็น เสียดายที่ความขวัญยังไม่ทันจะเป็นความจริงทั้งไอ้ปูดกับครูวิรัตก็มาเป็นอันหมดบุญเสียก่อน ไอ้ปูดหมดงานครูวิรัตหมดสวน นึกนึกแล้วยังเสียดายบ้านครูวิรัตเห็นว่ากู้ธนาคารมาสร้างตั้งสี่แสน พื้นห้องปูด้วยกระเบื้องสวย ขนาดระเบียงและพื้นครัวยังลงหินขัด วันที่ผมไปขอเบิกเงินค่าถากสวนยาง แกเชิญให้เข้าไปนั่งในบ้าน ผมไม่กล้าเหยียบย่างเข้าไป ได้แต่สุดนั่งอยู่ที่ขั้นบันได เพราะกลัวพื้นบ้านแกจะเปื้อน หน้าบ้านก็ด้วยอิฐโชก้อนละเกือบสิบบาท หน้าต่างเป็นกระจกทุกด้านกั้นด้วยม่านสีฟ้า ทาสีภายนอกในด้วยสีครีมอมเหลือง ข้าวของในบ้านเฟอร์นิเจอร์แต่ละชิ้นผมผมทำงานตลอดชาติก็ซื้อไม่ได้ เสียดายเหลือเกินที่พายุมาลูกแรก โค่นยางใหญ่ข้างบ้านลงสองต้น ต้นแรกทับหน้าบ้านต้นที่สองทับหลังคาบ้าน พริบตาเดียวเท่านั้นแบนราบไม่มีเหลือ โชคดีวันนั้นครูวิรัตอยู่ที่สวนเมียแกขายของอยู่ที่ร้านในตลาดปะทิว ลูกสาวเพิ่งกลับไปกรุงเทพ ไม่งั้นคงโชคเลือด เล่ากันว่าตอนที่ลมพัดสวนต้นยางล้มครูวิรัต ครูวิรัตเข้าห้องน้ำที่กงสี ต้นยางพาราต้นมะพร้าวโค่นทับลงมากงสีพังแต่ส้วมกลับไม่พัง ว่ากันว่าพายุไอเกมันเกลียดส้วม หลังมันสงบและลาจากไปไม่ว่าที่ไหนที่ไหนเหลือแต่ส้วม หลายต่อหลายคนรอดตายเพราะอยู่ในส้วม ไอ้ปูดคนมาอยู่จากกรีดยางไปไหนออกจากออกไหนยังไม่มีใครพบใครทราบ แต่เห็นว่าเมียครูวิรัตที่อยู่ในตลาดเพ่นหนีไปหลบอยู่ที่ว่าการอำเภอ ลมสงบแล้วจึงย้อนมาดูร้านที่เหลือแต่ชั้นล่าง ผมเคยถูกครูวิรัตด่าว่าเอาหลายหน แต่ผมไม่ถือ เรื่องที่ผมกับแม่เหลนและลูกๆไปรับจ้างถากโกนยาง ผมกับเมียและลูกอีกสามคนรวมกันถากได้ค่าแรงวันละร้อยบาท ผมทำได้สี่วันก็ขอหยุด แกไม่พอใจ ผมก็คำนวณแล้วว่าทำงานสี่วันได้สี่ร้อยถ้าผมจะหยุดนอนซื้อเหล้ามาดื่มกินกันผมจะหยุดได้ถึงห้าวัน เขียมเขียมเอาหน่อย ค่ากับข้าวกับปลาสำหรับผมและลูกๆนะไม่สำคัญหรอก อะไรอะไรเราก็กินกันได้แต่เหล้านี่สิสำคัญให้ขาดไม่ได้ ไม่ผมก็ไม่เล่นเป็นได้ลงแดงตายกันทีเดียว ผมขอหยุดสี่วันพอเงินหมดแล้วจะไปทำต่อ แกก็จะไม่ยอมด่าว่า กล่าวหาผมว่าขี้เกียจทำให้งานแกเสีย แกช่างไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าถึงผมจะไปทำทุกวันแกก็ยิ่งเสีย ก็ไอ้เกเพื่อนผมมันมาแล้วจะมีอะไรเหลือล่ะครับ เล่าเรื่องของผมตอนที่ไอ้เกมาดีกว่าท่านคงอยากฟังตอนที่ไอ้เกมาผมนั่งปลดทุกข์อยู่ใต้เชิงไผ่ ไอ้เกมาจากด้านหลังดังบูหู ตอนแรกผมไม่รู้จักว่ามันชื่อเกเกออะไรหรอกเพิ่งมาได้ยินพวกครูโรงเรียนเขาเรียกกันทีหลัง อีจำปีไอ้จ้อนไอ้ไข่ไอ้นุ้ยไอ้เล็กลูกผมคนเดียวคือไอ้เล็ก นอกนั้นลูกเลี้ยง ถูกไอ้เกพัดกระเด็นกลิ้งไปคนละทิศคนละทางขนาดแม่เหลนนอนเมาอยู่บนแคร่ใต้เพิงยังกระเด็นตกแคร่จนหายเมา รอบข้างต้นไม้ต้นมะพร้าวล้มโครมคลืนต้นยางต้นมะม่วงมะมุดทุกพันไม้ที่ยืนต้น ถูกไอ้เกโค่นล้มลงจนหมดสิ้น แม้แต่ไม้เล็กมันยังพัดเสียจนจะหาใบติดต้นสักใบไม่มี ภูเขาทุกลูกล้วนโกรนเหมือนถูกจับโกนหัว โชคดีของผมกับแม่เหลนที่ไม่เคยปลูกสร้างอะไรไว้ รอบบ้านมีแต่หญ้าคาและป่าละเมาะ แม่เหลนเกาะติดแน่นอยู่กับต้นมังเกรอีจำปีเกาะติดยึดเถาจงโคป่าไว้ได้ ไอ้จ้อนเกาะติดอยู่กับตอไม้เคี่ยม ส่วนไอ้นุ้ยไอ้ไข่ไอ้เล็กลงไปนอนหลบอยู่ในคู ทั้งหัวหูเปื้อนโคลน ผมสีแย่หน่อยผ้าขาวม้าที่พันกายอยู่ผืนเดียวถูกไอ้เกกระชากหลุดหาย แถมยังถูกเชิงไผ่พังทับและติดอยู่ใต้เชิงไผ่จนพายุสงบ จึงตะเกียกตะกายหาทางออกแต่ก็ออกไม่ได้ ทั้งแขนขาหน้าจมูกถูกหนามไผ่เกี่ยวขูดเป็นรอยข่วนเต็มไปหมดแต่ก็ดีแล้วที่ผมไม่ตายไม่งั้นผมคงไม่ได้มานั่งขอบใจไอ้เก หลังลมสงบเพราะไอ้เกลาจากผมตะโกนร้องเรียกให้คนช่วย ชาวบ้านจึงพากันวิ่งเข้ามาช่วยช่วยถากช่วยถางตัดกอไผ่เอาผมออก แต่กว่าจะเอาผมออกมาได้ผมต้องตะโกนบอกให้เขาหาผ้าขาวม้ามาให้ผมก่อนไม่งั้นอุจจาตาโธ่พ้นเคราะห์ไปทีหลังไอ้เกกลับไปห้าวันมีคนมาแจกของและสำรวจความเสียหาย ผมออกไปที่อำเภอรับของแจกมามากมายทั้งข้าวสารอาหารแห้งผ้าห่มและเสื้อสวยๆผมแจ้งไปว่าบ้านหนึ่งหลังเสียหาย เห็นเขาบอกว่าจะให้ตั้งห้าหมื่นบาท แล้วจะไม่ให้ผมขอบใจไอ้เกได้อย่างไร อยู่กับแม่เหลนมาก็จะเข้าสิบปียังไม่เคยมีเงินพันบาทเงินหมื่นอย่างเก่งสุดก็ธนบัตรใบสีม่วง แต่คราวนี้จะมีเงินตั้งห้าหมื่นคงกินเหล้าได้หลายปีถ้ารู้จักกิน วันนี้ผมไปยืนยื้อแย่งรับของแจกกับชาวบ้านในตลาดมีสมาคมแม่บ้านอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ค่อยได้ ท่านให้คนเข้าคิวพอเป็นตัวอย่างให้ทีวีถ่ายภาพพาไปออกข่าว บังเอิญผมยืนอยู่แถวหน้าเลยได้รับมาหนึ่งร้อยบาท แต่ท่านแจกแค่สิบคนเพื่อให้ทีวีถ่ายแล้วก็หยุด ทำเอาคนกลางหลังเก้อและตะโกน และโกรธเคืองไปตามๆกัน วันก่อนท่านนายกรัฐมนตรีก็มาท่านรับปากว่าบ้านหลังใดที่เสียหายหมดทั้งหลังจะให้เงินเงินชดเชยห้าหมื่นบาท นี่ไม่เกินพรุ่งนี้ท่านจะมาอีก แล้วว่าจะแจกเงินให้ครบทุกครัวเรือนเรือนละหนึ่งพันบาท นี่เป็นแค่เงินปลอบขวัญ ท่านให้ไว้ก่อนไม่รวมกับห้าหมื่นบาทและสองหมื่นห้า ไม่โชคดีคราวนี้แล้วจะโชคดีคราวไหนอีก ตอนนี้สวนไหนๆก็ไม่มีให้ผมไปรับจ้างถางถากอีกแล้วมีแต่งานกรรมกรจ้างไม้ขนซากสิ่งปรักหักพังในตลาดไปทิ้ง ให้ค่าแรงวันละร้อยบาท มากกว่าที่ผมเคยได้รับตั้งสองเท่า แต่เรื่องอะไรผมจะไปทำ ถึงคนอื่นๆตอนนี้เขาก็ไม่ทำกัน รู้ไปยืนรอรับของแจกอยู่ข้างถนนยังดีกว่า รถวิ่งมาก็จอดแจกของ เสื้อผ้าดีๆอาหารอร่อยๆข้าวสารกะปิน้ำปลาสบู่ยาสีฟันของดีๆทั้งนั้นแล้วยังได้มาฟรีๆวันละมากๆอย่างนี้ในชีวิตผมไม่เคยมียิ่งไอ้ลูกๆมันยิ่งเก่งกว่าผมรถมาแจกคนละถุงมันกลับได้คนละกันมันกลับได้กันคนละสี่ห้าถุง ใครจะไปจำได้ว่ามันเวียนเทียน แต่ละวันมันวิ่งรับแจกข้าวสารได้ตั้งสองถังสามถัง เมื่อมารวมกันทุกคนกลายเป็นได้วันละกระสอบ แล้วยังพวกเสื้อผ้าอาหารกระป๋องอีกล่ะ ถ้าคิดเป็นเงินคงได้วันละนับพันบาท โอกาสอย่างนี้จะหาได้จากที่ไหน นี่ขนาดสี่ห้าวันผ่านมาเท่านั้น เพิงที่ผมแปะสังกะสีที่รับบริจาคไว้เกือบสิบแผ่นยังไม่มีที่พอจะให้เก็บ แล้วอีกนับสิบสิบวันหรือเดือนสองเดือนข้างหน้าผมจะพาไปเก็บไว้ที่ไหน ผมเป็นคนผมเป็นทุกข์เสียแล้วสิว่าจะเก็บของแจกที่ได้มานี้ไว้ที่ไหนอย่างไร เสียงเฮลิคอปเตอร์ดังมาอีกแล้วผมต้องหยุดเล่าไว้แค่นี้ก่อนนะครับต้องรีบวิ่งไปยืนรอแถวหน้าเพื่อท่านนายกรัฐมนตรีมาผมจะได้พันบาท แต่ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีไม่มาให้คุณหญิงคุณนายมาท่านก็จะแจกพอเป็นตัวอย่างอีก วันก่อนท่านให้ทหารกันคนไว้สี่สิบคนแจกข้าวสารให้คนละสองกิโลเราทนนั่งคุกเข่าจนเขาแสบแต่เราก็ได้ออกทีวีได้เป็นดาราทีวีกับเขาบ้างถ้าไม่หาโอกาสอย่างนี้จะหาโอกาสได้อีกที่ไหนขอบใจนะไอ้เก
เรื่องข้างต้น
ไม่ใช่ผมนะครับ แต่เป็นการเล่าเรื่องของตัวละครในพื้นที่ที่อยู่ใกล้โรงเรียนที่ผมสอนคนหนึ่ง ซึ่งมือมีพฤติกรรมขำๆที่สะท้อนให้เห็นว่า ในความทุกข์ยากของคนรวยหรือคนที่พอจะมีฐานะกับคนบางพวกที่ขี้เกียจไม่ชอบทำการงานอาศัยรับจ้างเลี้ยงชีพไปวันๆนั้น พวกนี้เมื่อเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นบางทีพวกเขาจะไม่สูญเสียอะไรเลย แต่จะพากันดีใจเสียอีกเพราะพวกเขาจะได้รับในสิ่งที่พวกเขาไม่เคยได้ไม่เคยมี แต่คนที่มีทุกข์กลับคือคนที่พอจะมีทรัพย์สินมีบ้านมีสวนไร่เช่นผมที่มีทุกข์เพราะทรัพย์สินเมื่อสูญเสียไปแล้วก็จะต้องหาทางกอบกู้ขึ้นมาใหม่ และการกอบกู้ต้องใช้ความสามารถและความขยันในการต่อสู้ที่กว่าจะได้เงินมาใช้ในแต่ละเดือนต้องแสวงหาทั้งเวลาและโอกาส ขณะเดียวกันผมก็พบอีกว่าในการเกิดพายุไต้ฝุ่นเกครั้งนั้น คนที่พอจะมีมีอำนาจแม้แต่ผู้ใหญ่บ้านและกำนัน ยังฉ้อโกงได้มากมายเช่นผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านของผมที่พอรัฐบาลประกาศว่าจะจ่ายเงินชดเชยค่าบ้านทุกหลังที่เสียหายหมดให้หลังละห้าหมื่นบาท เสียหายน้อยหลังละสองหมื่นห้าพันบาท ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านผมยื่นเอกสารแยกตัวบ้านกับตัวออกเป็นคนละหลัง ว่ามีทรัพย์สินเสียหายคือบ้านสองหลัง ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วคือบ้านหลังเดียวกันแต่รับเงินค่าบ้านหนึ่งแสนบาทแต่แค่นั้นยังไม่พอยังไปสำรวจแบบให้ข้อมูลเท็จยกเอาพวกขนำกลางนาขนำข้าวไร่เพิงขายขนมจีนขนมครกริมถนนของชาวบ้านกระทั่งกงสีร่างในสวนยางที่คนกรีดยางเป็นคนต่างถิ่นมาปลูกเพิงอาศัยชั่วคราวและตัวคนปลูกย้ายไปแล้วก็นับเข้าเป็นบ้านอาศัยและรับเงินค่าชดเชยหลังละห้าหมื่นบาทบ้างสองหมื่นห้าพันบาทบ้าง คือถ้าชาวบ้านคนใดยอมร่วมมือแบ่งเงินให้หรือชาวบ้านได้ไปบางส่วนผู้ใหญ่บ้านสามารถทำให้เป็นบ้านขึ้นมาได้หมด เล่ากันว่าลูกสาวและภรรยาครอบครัวของผู้ใหญ่บ้านหลายคนต่างร่ำรวยหลังจากพายุไต้ฝุ่นเกผ่านไป เช่นมีคนเล่าว่ายายทิมภรรยาผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านผมจัดเลี้ยงฉลองลุกขึ้นเต้นรำที่ได้เงินแบบสำรวจมามาก จากที่ไม่ใช่บ้านของตนเองคือพวกเรือนโรงกระท่อมที่ปลูกสร้างทิ้งไว้ให้คนงานได้อาศัยในสวนยางแต่คนงานไม่อยู่และกลับบ้านช่องไปนานแล้ว ทำให้ได้เงินมาเป็นล้านบาทส่วนผมเองบ้านกระท่อมปีกไม้ที่ภรรยาของผมใช้ทำร้านค้าได้รับเงินช่วยเหลือห้าหมื่นบาทตามสิทธิ์แต่บ้านครึ่งอิฐมาครึ่งไม้ถาวรหลังหรูที่ผมอยู่อาศัยกระเบื้องหลังคาหายกระจกหน้าต่างแตกผู้ใหญ่บ้านไม่สำรวจให้อ้างว่าบ้านยังไม่มีเลขที่และเสียหายไม่มาก ซึ่งความจริงผมควรจะได้ครึ่งหนึ่งคือ สองหมื่นห้าพัน บาทเพราะเสียหายบางส่วนแต่ผู้ใหญ่บ้านไม่แจ้งผมไปแจ้งที่อำเภอโดยตนเองเขาก็ไม่ให้ ขนาดว่าผมทำงานช่วยเหลือราชการอำเภอด้านการวาดวาดเขียนเขียนมาตลอดตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่อำเภอปะทิวเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทำให้ผมต้องขายรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีไปในราคา หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเอาเงินมาซื้อกระเบื้องมุงหลังคาและซ่อมบานกระจกหน้าต่างที่แตกหัก ดังนั้นการเกิดเหตุเพศภัยอะไรขึ้นก็ตามจะเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีทุจริตคดโกงเห็นแก่ได้เกิดขึ้นทั้งในระดับชาวบ้านและระบบราชการ แต่ผมก็ไม่ได้เสียใจเพราะหากผมได้มาแล้วกลายเป็นว่าได้มาโดยทุจริตบาปกรรมก็จะติดตัวผมไปตลอดชีวิตกระทั่งภพหน้า ซึ่งคนที่ทุจริตในครั้งที่เกิดพายุไต้ฝุ่นเกเท่าที่ผมรู้จักไม่มีใครได้ดีเลยสักคน อย่างเช่นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านของผมจากการเอาเงินที่ว่าได้มาเป็นล้านไปซื้อรถยนต์กระบะสีแดงสวยหรูมาขับขับอย่างเดียวไม่พอยังขนเอาข้าวของที่ชาวบ้านบริจาคมาเพื่อช่วยคนประสบพายุไต้ฝุ่นเกบรรทุกรถพาไปขายที่สุราษฎร์ธานีเที่ยวแล้วเที่ยวเล่าโดยแบ่งปันรายได้กับผู้มีอำนาจในอำเภอ ที่คุณกัลยาศิลบุตรแม่ค้าเจ้าของแผงหนังสือพิมพ์ในตลาดที่บ้านอยู่คนละฟากกับที่ว่าการอำเภอมากระซิบบอกให้ผมนำเรื่องไปเขียนลงหนังสือพิมพ์แต่ผมไม่ได้เขียนในตอนนั้นแต่เพิ่งจะเล่าในตอนนี้ คือหลังจากเกิดพายุไต้ฝุ่นเกผ่านมาราวยี่สิบปีอดีตผู้ใหญ่บ้านก็ต้องประสบกับความยากจน ขั้นแรกบอกขายรถยนต์ กลับมาใช้รถมอเตอร์ไซค์ต่อมาก็ขายสวนและบ้านที่อยู่ติดถนนใหญ่ให้ครอบครัวของครูครอบครัวหนึ่งแล้วตนเองเข้าไปซื้อที่ใหม่และปลูกบ้านใหม่อยู่ในซอยลึกจากถนนใหญ่ต่อมาอีกไม่นานก็ขายที่นั่นให้ชาวชุมพรที่ไปทำธุรกิจร่ำรวยอยู่ในกรุงเทพมาซื้อไว้และย้ายครอบครัวไปซื้อบ้านหลังเล็กแคบอยู่ในเขตเทศบาลหรือตลาดอำเภอ แต่เพราะไม่มีกิจการที่จะทำให้มีรายได้สุดท้ายต้องขายบ้านอีกแล้วย้ายไปอาศัยอยู่กับลูกหรือใครสักคนที่อยู่ในกรุงเทพ ลูกชายก็ลำบากหาเลี้ยงพ่อแม่ไม่ไหวกระทั่งอดีตผู้ใหญ่บ้านเจ็บป่วยและตายที่กรุงเทพส่วนภรรยาข่าวว่ากลายเป็นคนเสียสติส่วนลูกสาวอดีตผู้ใหญ่บ้านไปตายด้วยคลื่นยักษ์สึนามิที่ทะเลชายหาดเขาหลักตะกั่วป่า เพราะไปทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารอยู่ที่โรงแรมที่เขาหลัก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่รายเดียวยังมีกำนันและผู้ใหญ่บ้านอีกหลายคนที่ผมรู้จักและร่ำรวยขึ้นมาเพราะทุจริตครั้งเกิดพายุไต้ฝุ่นเกที่ต้องยากจนหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้เป็นสินจนหมดทั้งที่ดินและบ้าน บางคนต้องไปรับจ้างดูแลรีสอร์ทชายทะเลให้นายทุนเจ้าของกิจการ ผมได้แต่คิดว่าคนเรานั้นถ้าเคยทำบาปกรรมอะไรไว้ท้ายสุดก็ต้องรับกรรมทุกคนไป เพราะฉะนั้นอย่าเห็นแก่ได้ในสิ่งที่ไม่ควรจะได้ดีกว่า คราวนี้ขอเล่าต่อไปอีกเรื่องในชื่อว่าผู้บริจาคหน้าแตก เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังเกิดพายุไต้ฝุ่นเกที่อำเภอปะทิวมาราวสิบปี คือเกิดพายุขนาดเล็กขึ้นที่บ้านท่าสูงอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าสวนยางพาราบ้านเรือนและเรือแพเสียหายจำนวนหนึ่ง เพราะตำบลที่ว่านี้อยู่ติดทะเลจึงมีชาวปะทิวกลุ่มหนึ่งนำโดยกำนันชื่อดังของอำเภอขอไม่เอ่ยชื่อ ซึ่งบางคนในกลุ่มรู้ว่าผมมีบ้านเดิมอยู่ที่เขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชและต่อเขตอำเภอท่าศาลา จึงมาชวนผมว่าให้ไปเที่ยวไปร่วมบริจาคสิ่งของให้ชาวบ้านท่าศาลาด้วยกัน ตอบแทนที่เขาเคยมาช่วยตอนเราเกิดพายุไต้ฝุ่นเก แต่ผมฟังข่าวโดยละเอียดแล้วรู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของหมู่บ้านที่อยู่ติดชายทะเลที่จะโดนพายุลมแรงได้ง่ายแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้สูญเสียอะไรมากมายและผมแนะนำว่า ถ้าไปบริจาคควรจะบริจาคเป็นเงิน รวบรวมเงินกันได้เท่าใดก็ไปกันนั่งรถไปกันครั้งไปกันคันสองคันไปกันแต่คนก็พอไม่ต้องขน ไม่ต้องขนบรรทุกข้าวของอะไรไปให้หนัก เอาเงินไปแจกคนละร้อยสองร้อยคนละพันรับรองไม่มีใครปฏิเสธแต่ถ้าจะแจกปลากระป๋องข้าวสารมาม่ายำยำไม่มีใครเขาอยากได้หรอก แต่ก็ไม่มีใครเชื่อ และผมก็ไม่ไปกับเขา ส่วนพวกเขาไปกันราวห้าสิบคนรถยนต์สองคัน คล้ายๆถือโอกาสไปเที่ยวแล้วคนหนึ่งในคณะก็กลับมาเล่าให้ผมฟังว่าไม่มีใครยอมรับของแจก แถมถูกถามกลับว่ามาแจกของทำไมของกินของใช้เราไม่ได้ขาดแคลน แต่เรือของเราบ้านของเราสวนยางของเรา เสียหายมันต้องซ่อม ต้องซื้อหามาใช้ใหม่แต่ถ้าเป็นเงินขอให้แจกมาเลยเรายินดีรับ คือเขาจะได้นำเงินไปซื้อเรือซ่อมเรือและซ่อมบ้าน พอดีคนในย่านที่ถูกวาตภัยส่วนใหญ่เป็นคนอิสลาม เขาจึงพูดตรงๆไม่อ้อมค้อม ทุกคนที่ไปจึงหน้าแหกกลับมา ผมฟังแล้วได้แต่หัวเราะเพราะผมเตือนแล้วเขาไม่เชื่อ และไหนๆก็พูดแล้วผมว่าอันความเสียหายของผู้คนจากภัยธรรมชาติไม่ว่าที่ใดเมื่อใดลองเปลี่ยนเป็นแจกเงินจะได้ไม่หนัก ไม่หนักทั้งรถไม่รกรุงรัง พกเงินไปสบายกว่าพาสิ่งของเพราะเก็บไว้นานเท่าใดก็ไม่มีเน่าเสียแต่ข้าวของที่แจกเช่นครั้งเกิดพายุไต้ฝุ่นเกหลายบ้านต้องนำไปปลากระป๋องไปเทเลี้ยงหมูเพราะจวนเน่า และพวกเสื้อผ้ากลายเป็นผ้าเช็ดมือเช็ดเท้าบ้างผุอยู่ในถุงเปื่อย ขาดกลายเป็นปัญหาแก่ผู้รับและครอบครองดังที่เคยเกิดขึ้นที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรนะครับ ครับทีนี้ก็จบโดยสมบูรณ์แล้วนะครับในชุด เหตุเกิด พายุไต้ฝุ่นเกที่อำเภอปะทิวในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสองครับ ถ้าชอบกดกดไลค์กดแชร์และติดตามต่อไปได้นะครับยังมีเรื่องเล่าอีกหลายเรื่องที่จะนำมาเล่าทยอยกันไปขอบคุณครับ